โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม เอา 4TX ก็ได้ อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 ซึ่ง ผม ไม่ได้ทำมาปีหนึ่งเต็มๆก็เนื่องจากว่าผมไปเป็นทหารมานะก็เลย ไม่ได้ทำมานานเลย ก็ตอนนี้ผม ก็ยังเป็นอยู่มั้ง ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็วันนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ปึ๊บ อันแรกของ Minecraft ก็คือตัดไม้ถูกไหม ตัดไม้ <laughs> ตัดไม้ทุกวัน ตัดไม้ทุกวี่ทุกวัน สวัสดีเจ้าแกะ แกจะเป็นอาหารฉันในไม่ช้า คอยดูเถอะ ตัดไป ตัดไป โอ้ยอยากได้ขวานน่ะ โอ้ยอยากได้ขวาน เอา เดี๋ยว มีเนื้ออะไร drop มาด้วยเนี่ย ใครมาตายอะไรแถวนี้ เนื้อเน่า drop เหมือนเราจะเกิดในไบโอมทะเลทรายมั้ง มีไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ Jungle Temple อะไรสักอย่าง ไม่กล้าเข้าไปเลย ของยังไม่พอเลย กล้าเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวค่อยเข้า เดี๋ยวค่อยเข้า ขอเตรียมความพร้อมนิดนึงก่อน ไม่กล้าเข้าไป เข้าไปเลยแอคตายมาทำไง ปึ๊บ โอเค เราก็จะ ไม่มีถ่านไม่มีอะไรเลยเหรอ มีรูถ้ำตรงนี้ด้วย ไหนเข้าไปดูดิ สวัสดีครับ ทำไมมันมืดแล้วมันน่ากลัวทุกอย่างเลยวะเนี่ย มันมืดทุกอย่างมันก็น่ากลัวทุกอย่าง จะไปขุดหิน หิว หิว โอ้ย ไม่ได้ทำ YouTube ปีหนึ่ง ลิ้นพันขนาดนั้นเลยเหรอ ฮึบ <gasps> โอ้ my god ถ้าตกไปนี่รู้เรื่องเลย โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ รอยแยก อะไรสักอย่างอะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะ รอยแยกอะไรสักอย่าง ขุดหินนะ เราจะ จำเลนี้แหละ ถ้าสร้างบ้าน เราจะไม่ไปไหนจากจุดเกิดมาก ใช่ไหม เราจะไม่ไปไหนจากจุดเกิด บ้านเราอ่ะจะอยู่ตรงจุดเกิด แต่ตัวเราอ่ะจะย้ายไปไหน ก็จะผจญภัยเนี่ย อะไรมันจะมืดเร็วขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ได้คราฟเตียงเลย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่งมืด มันยิ่งมีมอนอันตรายอยู่ โอ้ นี่ก็ ขยันมืดจังเลย เอ้า โต๊ะคราฟหาย โต๊ะคราฟอยู่ไหนเนี่ย เอาวางไว้ตรงนี้นี่ เอ้า ก็คราฟไปแล้วนะ ทำไมได้คราฟอีกแล้วเนี่ย คราฟไปแล้วนี่ คราฟเร็วคราฟเร็วคราฟเร็ว มันจะมืดแล้ว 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 จะมืดแล้ว จะมืดแล้ว วันที่1ผ่านไปอย่างได้ด้วยดี เพราะเราเจอแกะก่อนไง โอเค เช้าวันต่อมา เช้าวันที่2โอเค โอเค ปึ๊บ ทำเชื้อเพลิงครับ ไม่มีอะไรมาก ทำเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราก็ทำดาบใหม่ละ เอาไปเลย ยัดไป ยัดอะไรได้เรายัดครับ โอเค เราได้ถ่านมาแล้ว โอเคเรา ไม่ชั่ว เอามา เอามา มา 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 เฮ้ย เดี๋ยว อย่าพึ่ง อ้าว เรียบร้อยครับ ดับอนาถ โอ้ย แล้วมันมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เล่นยังไม่ถึง10นาทีเลยตายแล้วเนี่ย โอ้ย อับอายไหม ถามหน่อยดิ เกิดใหม่ โอ้ย อับอายตัวเองว่ะ โดนซอมบี้ตบ แล้วร่วงลงไปในลูก โอ้ย โอ้ย คาบใหม่ก็ได้วะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เล่นยังไม่ถึง10นาทีแล้วตายแล้วเนี่ย โอ้ ความอัปมงคลนี้มันคืออะไรกัน เล่นแป๊บเดียวตาย โอเค โอเค ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ ไบโอม เดี๋ยวเราไปขุดหินมา โอ้ย เนี่ย ทำไมมันซวยแบบนี้วะ โดนซอมบี้ตบ ตบไม่พอข้างหลังมีหลุม ลืมตัวไป ร่วงตาย เจริญล่ะ ถ้าเราไม่อยากมีฝนเราก็อยู่ในไบโอมทะเลทราย มันก็จะไม่มีฝนแล้ว เพราะทะเลทรายมันแห้งแล้ง ไม่มีฝนอยู่แล้ว ถ่าน เราเจอถ่านครับ แต่เราไปขุด ใช่ แล้วฝนตกมันก็จะเกิดได้ เนี่ย มีลางสังหรณ์ยังไงไม่รู้อ่ะ ขอถ่านหน่อยแล้วกัน เย้ โอเค เก็บถ่านไป เก็บถ่านไป เพราะยังไงเราก็ต้องใช้งานมันอยู่แล้ว เก็บไปอย่างน้อย เผื่อเอาไปทำอะไรได้มากกว่านั้น นอกจากเชื้อเพลิง โอเค โอเค เอา ติด ทุบดิ จึ๊บ โอเค จะสำรวจอี ผมจะเข้าไปสำรวจอีตัว อะไรนะ เขาเรียก ปราสาทจังเกิลน่ะ เออ แต่โอเค มา ครับเลย ครับ ดาบ ที่ขุด พิกแอค แล้วก็ขวาน แล้วก็ เซฟไว้ก่อนนะ โอ้โห สวัสดีครับ น้องเขียว เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ วันนี้เรามานี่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 มาเล่นกันสักหน่อยมา เรามาเล่นเต้นรำกันหน่อย skill เล่น Minecraft จะกากลงไหมเนี่ย ปึ๊บ เออ เออ ถึงไม่ได้เล่นนานแต่ skill เราก็ยังพอได้อยู่ ไอ้ที่ตายเมื่อกี้คือเราดวงซวยเอง ไม่ใช่อะไรหรอก ปึ๊บ โอ้ สวัสดีครับ <chuckles> เออ โอ้ย แต่ละมือแต่ละเดย์ <chuckles> ปึ๊บ โอเค เออ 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 อ่ะ ใช่ใช่ใช่ มันมีกับดักด้วยนี่หว่า แล้วเลือดน้อยๆอย่างนี้เราไปคงตายอ่ะ บอกเลย ถอยมาก่อน ถอยมาก่อน มันไม่มีอาหารอ่ะ ตีกระต่ายก็ตียากอีกดู ตีง่ายที่ไหนอ่ะ ตีง่ายเหรอฮะ มานี่ดิ มานี่ มานี่ กระต่าย มองหน้า มองหน้า อันนี้คือคุณโง่เองต่างหาก สวัสดีครับผม แมคคานิกนะ วันนี้ผมก็นอนดีกว่า เข้าสู่วันที่2อย่างเป็นทางการ แวม โอเค เช้าวันต่อมา จะได้สำรวจไหม ไอ้ปราสาทจังเกิลเนี่ย ไป ไปเลย go บอกว่าจะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ เปิดมาเจอบอสอะไรเงี้ย ไม่เอานะ เวฟ สวัสดีครับ อันนี้มัน 1 2 แบบนี้บอก แล้วเราจะสับทำไม ในเมื่อเรา รู้อยู่แล้ว ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว เอามา เอามา โอ้โอ มาร์คเอ็กซ์ปอก เปิดเลย เอา เปิดไงอะ เอา เปิด ปุ๊บเลยเหรอ โอเค มีกระดูก แล้วก็มีเนื้อเน่า เก็บมาก่อน เผื่อเอาไป ทอดกินได้ แล้วก็มี saddle นะครับ ไอ้เจ้านี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บหมดอะ เก็บหมดไม่สนอะไร ตึน ตึน ตื้อดื้อดึน ตึน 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 ตื้อดื้อดึน อันนี้ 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 ไม่ได้กิน ไม่ได้กินหรอก ฉันไปฝึกฝนมาแล้ว มานี่ อันนี้ อันนี้ ไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กินหรอก ทุบ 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 ทุบหมดเลย อาจจะเอ๋ อ่ะ ไม่ได้กินหรอกจ้า อ่ะ ไม่ได้กินหรอกจ้า ไปเรียนมาใหม่ นะอีหนู มันต้องกดค้างใช่ปะ เออ มันกดค้างนี่หว่า เป็นรูปแบบการ ไอ้นี่กล่องแบบใหม่ แล้วเราทุบได้ปะ อ๋อ ถ้าเป็นกล่องรูทคือมันจะ ไม่ให้อันนี้ มันจะให้ไม่ให้ทุบเลย อุตส่าห์จะเก็บกล่องกลับบ้านบัดโถ คราฟเองก็ได้ ไปกลับ ได้เหล็กมาประมาณนึงแล้ว เอามาทำ โล่สักหน่อย ผู้พิทักษ์โลก เนี่ย เอาสัก10 คูณ 10ประมาณนี้ มีเยอะเลย แล้วก็หยิบทรายมาดิ เราก็ไปขุดทรายมา ขอทรายหน่อยจ้า ถามว่าเอาเยอะไหมก็ สำหรับหินทราย 60 อัน 70 อันน่ะ เยอะไหมล่ะ เพราะตัวบ้านเราจะทำจากทรายทั้งหมดเลย ขุดไปขุดมาร่วงอีก เออ ชีวิต เอาร่วง จะสร้างแบบพออยู่จริงๆชั่วคราวชั่วคราวเออชั่วคราว สร้างแบบชั่วคราวเลยชั่วคราวจริงๆอ่ะ <laughs> แพนด้า แพนด้าสีดำ เฮ้ยแพนด้าน้ำตาล หายากไหมอ่ะ น่าจะหาไม่ยากแพนด้าน้ำตาลสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค โอเค เอาอีกเอาอีกเอาอีก มันจะมืดอีกแล้ว มันจะมืดอีกแล้ว พัง พังเรียบร้อย ครับอีก นอนก่อน ชอบเตียงเด้งอะเตียงเด้งเตียงเด้ง อู้เอา เออมืดสักทีเถอะ ฉันไม่กลัวแล้วฉันมีโล่แล้วฉันไม่กลัวอะไรแล้ว แค่มีโล่ผมก็ไม่กลัวอะไรแล้ว มีโล่ผมอุ่นใจสุดแล้ว นอนเลย ปึ๊บ ไปแล้ว โอ้โหไม่น่าไปอันนี้เลย ไม่น่าไปซ่าเลยมีตั้ง4ตัว สปาวมาหรือเปล่า ทำไมมันทิ้งแป๊บเดียวฉันจะตายแล้วเนี่ย ก็บอกว่าไบโอเมซ่า เมษาไบโอมเนี่ยไอไบโอมเนี่ยมันเป็นดินเหนียวว่างี้ มันจะหาทองได้ง่าย เอ๊ะทำไมเราเจอง่ายๆเนาะ ทำไมเราเจอไบโอมอื่นง่ายๆ แต่ไบโอมที่หาง่ายๆอย่างไบโอมธรรมดาธรรมดาไม่เจอเลย โอ้โหของ มันไม่ได้ลงมอดกระเป๋ามาด้วย เอาไว้ EP ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวไปลงมา ไม่ได้หรอกกระเป๋าของเต็มตัวแบบเนี้ย <gasps> อู้ตัวอะไรอ่ะ วะ อะไรอ่ะ สวัสดีครับ อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ กินเปล่า ตัวอะไรอ่ะ น่ารัก น่ารักสวัสดีครับ หนูเป็นตัวอะไรลูก หนูทำไมไม่คุยกับเรา มันคือตัวอะไรตัวนิ่มตัวอะไรสักอย่าง เฮ้ยเราเจอวัวเราเจอวัวแล้ว เราเจอเป้าหมายครับ ตอนนี้วัว แกตาย แกตาย แกจะไปไหนมานี่มาให้ฉันฆ่าก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ได้หนังเลย เอาได้อยู่ ซันเดิลมันเอาไว้เก็บดอกไม้ไม่ใช่เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอ้จืด มันกลัวอะไรของมัน หมู่บ้าน ไม่ใช่ว่าไปนอนในหมู่บ้านหมายถึงว่า ไปหาทำเลที่อยู่ใกล้หมู่บ้าน แล้วสร้างบ้านแถวนั้น อย่าเข้าใจผิดเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าผมแบบ พี่เอาอีกแล้วอ่ะพี่ไปหาที่อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็พี่ก็ไปอยู่กับ พวกชาวบ้านเขา ไปแย่งเขานอน ไม่ใช่ผมจะไปไอ้นี่ มันคืออะไรวะ มันคือต้นอะไรอ่ะ แล้วไม่ drop ด้วยคืออะไรวะ โอ้ยของเต็มตัว ไม่มันคืออะไรมันไม่ drop เลยเนี่ยดู ทุบกี่อันก็ไม่ drop มันคือต้นอะไร เฮ้ยเจอแล้วอ้าวเจอหมู่บ้านแล้วเป็นหมู่บ้าน มันเหมือนหมู่บ้านแรกที่ผมเล่น Minecraft เลย ก็คือ Minecraft ที่ผมเล่น สมัยตั้งแต่อัดคลิปเล่นแรกๆอ่ะ 1.17 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะสวัสดีครับ สวัสดีชาวบ้าน ท่านทุกคน กันด้วย คุณธงชัยเฮ้ยมีชื่อด้วย เฮ้ยผมลงวัดชื่อ คุณลุงสายทอง คุณน้าสายทอง เฮ้ยเท่นายมีชื่อเปล่า ผมชื่อเบิ้มครับ อ๋อโอเคชื่อเบิ้ม <laughs> คุณลุงอุไร คุณป้าอุไร แบบนี้ดิ ผมไปลงไอ้ add-on ชื่อไทยใส่ Villager แบบอัตโนมัติอะแบบ generate อัตโนมัติอะ มันก็จะประมาณนี้คุณลุงคุณป้า นี่คุณป้าอุไร อันนี้คุณลุงจำลอง <laughs> ชื่อแบบไทยไทยแบบไทยเลยอะมัน generate อัตโนมัติผมเดินมาก็เจอเลย ผมต้อง craft กล่องเองใช้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าผมไปใช้กล่องของ Villager มันจะ แปลงเป็น Loot Chest ครับ ก็คือเป็นกล่องสำหรับ ไอเทมครับมันเก็บอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูสิ จึ๊บ อ๋อมันก็เก็บได้หลายอย่างเลยนี่ จึ๊บ อ๋อมันเก็บเตียงไม่ได้ เหมือนจะเก็บได้แต่ของกินปะ ใช่ปะ เดี๋ยว จึ๊บ เนี่ยผ่านเพลิน เหลือเตียงเก็บไม่ได้เลยเนี่ย ครับผม เนี่ย อ๋อโอเค พอจะเก็ตแล้ว ยัดมา เป็น item name นับได้ โอ้ช่องโล่งขึ้นเยอะเลยอะ เออ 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 เก็บให้หมด เอ้า ช่องเต็ม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ เคลียร์ช่องได้แล้ว โอเค เราครับกล่องมา เอาครับ เอาไม่ใช่ เปลี่ยนสี เป็น โอเคครับ กล่องมา ไม่ใช่ว่ามันจะ generate เป็นไอ้นี่นะ เป็นกล่องปกติ แต่ถ้าเป็นกล่องในพวกหมู่บ้านใน พวกไอ้เนี่ย มันจะ generate เป็น ไอ้เขาเรียกว่าอะไร เป็น loot chest ให้ ไม่รู้ว่ามันดีไหม แต่มันดีนะสำหรับไอ้เล่น multiplayer อะ เพราะว่าของมันจะไม่ถูกแย่ง มันจะกำหนดให้เป็นของ player นั้นๆเลย ติดครับ สงสัยจะได้สร้างบ้านสีส้ม ดูทรงแล้วจะได้สร้างบ้านแนวสีส้ม เฮ้ย มีของให้โด้หน่อยไหม มีของให้โด้หน่อยเหอะ นะ ขอร้องล่ะ ชื่อคลิปยังไม่รู้เลยจะตั้งชื่อว่า เดี๋ยวก็รู้เองแหละ พอคลิปลงไปปุ๊บ เดี๋ยวก็รู้เองเลยว่าชื่อว่าอะไร มีกล่องไหม Armor Stand ไม่ใช่ Building Stand จะมืดอีกแล้ว สวัสดีครับ คุณน้าสายทอง ชอบชื่ออ่ะ <chuckles> ชอบชื่อที่มันตั้งให้อัตโนมัติน่ะ แล้วมันจะมืดแล้วด้วย คนนี้ชื่อ คุณลุงเดช <chuckles> คุณลุงเดช เด้อ <chuckles> ฉันจะไม่โดนหลอก เห็นปะ ถ้ามันเป็น เปิดปุ๊บ ขนมปัง มีเข็มทิศ มีแมป มันก็แบบหมู่บ้านเนี่ย โอ้โห Wandering Villager จะบอกเลยว่า ไม่ได้ทำนานมาก ซีรีส์เอาชีวิตรอดเนี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้